อ้าย มาแล้ว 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 ว้าย
เฮ้ย หยุด
น้อย ไอ้คาย น้อย กูมาแล้ว
หยัง
กูมาแล้ว
หยังของมึง
โอ้ย มึงก็แหกปากมาแต่ไกลเนาะแสงเนาะ
กูก็ฮู้ว่ามาแต่ลาวน่ะ อิหยัง
คิดฮอดเฮาบ่ เฮาบ่อยู่เหงาบ่
มิดคักเนาะ
กูเบาหูคัก
สบายดาก
สมองกูปลอดโปร่งเลยแสง
อุ้ย ว่าไปเนาะ ก็บ่ว่าสูจิบ่คิดฮอดกูแน่เนาะ กูว่ากูบ่อยู่นี่สูเหงาหงอย แม่นบ่ เห็นบ่ หลิ้นนำกันแต่สองคน ว่าคนอื่นบ่หลิ้นนำสู
มึงสู้กับไผ
เออ
เออ
ลามปามอ้ายกูเลยได้มึงนี่
จักบาทซะบ่อีนี่
เอาโลด เอาโลด
หยุด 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 นี่ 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 นี่
อิหยัง
ของมัก ของเจ้ากับอีน้อย ของมัก ของกับแกล้ม
อุ้ย หนังตัวไอ้
เฮาซื้อมาฝาก
ปาด
หนังประเทศลาวนี่แซ่บ
หนังน้อย
ตอนบักใหญ่
<laughs> เดี๋ยวมึงเอาไปจี่นะแสงเด้อ
เอาไปจี่ติ
เออ กูดังไฟไว้แล้วเนาะ น้อย ไปซื้อบัก 40
อากาศกำลังดี
โอเค ไป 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 แยกย้าย อิหยังอะ
เซ็นอีกติ
เซ็นไปก่อน <laughs> เออ จี่แซ่บๆ นะแสง เดี๋ยวรอแสง
เออ กำลัง
อู้ หอมแต่ว่า
หอมบ่ หอมบ่
อีน้อยคือนั่นมาถึงหือ
จังว่า
โอ้ย เนาะ อีนี่เนาะ เอา จี่ จี่ หอม ทุบถามัน ทุบถามัน
ทุบถามันเนาะ
อู้ หนังใหญ่
เดี๋ยว เดี๋ยว อีกหน่อยหนึ่ง
เออ
อ้าย มาแล้ว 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 ว้าย
เฮ้ย หยุด
น้อย น้อย โอ้ย เป็นอย่างไรบ่ เป็นอย่างไรบ่ เป็นอย่างไรบ่
บ่ บ่เจ็บหลายดอก
โอ้ย ใครจะบ่เป็นอย่างไร ไป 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 ลุก
เอาคืนนะ เอาคืนนะ
โอ้ เจ็บบ่ล่ะอ้าย
โอ้ เจ็บแอวเลยเนาะ
โอ้ย ไป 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 แล้ว แล้วหนังนะ
แล้ว แล้วบ่
เออ เออ
อ้าว บ่ช่วยกูแน่วะ โอ้ย
เล่น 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 เล่น
เดี๋ยว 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 เอา เอา อุ้ย เป็นหยัง แซ่บบ่นี่นะหนังนะ แซ่บบ่
โอ้ พอดีเลย แซ่บ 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 แซ่บ
อากาศก็ดีดีเนาะ
นี่ให้หน่อยนะ
อีน้อยอยู่ไส
เอ้า อีน้อยอยู่ไสน่ะ
เอ้า มันไปไส
มันล้มอยู่พุ้นน่ะ
ฮะ
ไปเอามันแม่
อุ้ย
โอ้ย
ล้มแต่ตอนใดน้อย
อีห่าเนี่ย มาห่วงน้องกูเลย
โอ้ย น้อย น้อย ลุก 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 มึงล้มแต่ตอนใด
มันสู้แพ้แล้วล่ะ มันสู้ซื้อขวดแพ้ละ
เอาแม่นซะบ่ โอ้ กูก็บ่เห็นไง ไป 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 กูแล้วแล้ว เป็นอย่างไรบ่
เนี่ย
ฮะ
เอากูไปย่างเนี่ย
เอาไปย่าง อ้าย เอาน้อยไปย่างแน่
เออ เดี๋ยวเอือบก่อน